คะวันนี้นอกจากจะฟังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแล้วว่าจะยุบพรรคไทยรักษาชาติหรือไม่ก็ต้องดูในเนื้อหารายละเอียดของคำวินิจฉัยด้วยนะคะว่าจะตัดสิทธิ์การรับสมัครเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคไทยรักษาชาติกี่ปีจะเป็นตลอดชีวิตหรือเปล่าเพราะว่าในพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสนั้นไม่ได้ระบุเวลาเอาไว้นะคะก็มีนักวิชาการบางคนเหมือนกันที่ตีความบอกว่าก็ไม่น่าจะเป็นตลอดชีวิตอาจจะเป็นการตัดสิทธิ์สักสิบปีนะคะ
ค่ะส่วนผู้สมัครสสที่มีกว่า สองร้อย กว่าชีวิตที่ไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยนั้นแต่ทำให้ต้องเสียสิทธิทางการเมืองไปด้วยแล้วก็ไม่สามารถที่จะลงสมัครหรือว่าสังกัดพรรคใหม่ได้นั้นก็มีการตั้งประเด็นคำถามเหมือนกันว่าแล้วจะมีการเยียวยาผู้สมัครสสเหล่านี้อย่างไรค่ะ นายปริญญาเทวานฤมิกุลรองอธิการบดีฝ่ายความยั่งยืนและบริหารศูนย์รังสิตมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กล่าวถึงกรณีศาลรัฐธรรมนูญนัดฟังคำวินิจฉัยยุบพรรคไทยรักษาชาติว่าผลกระทบที่จะเกิดขึ้นหากมีการยุบพรรคไทยรักษาชาติจะส่งผลต่อกรรมการบริหารพรรคมากกว่าเพราะรัฐธรรมนูญไม่ได้ระบุไว้ว่าหากมีการยุบพรรคกรรมการบริหารพรรคนั้นจะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเป็นระยะเวลาเท่าใดจึงถูกตีความไปว่าตลอดชีวิตค่ะ อย่างไรก็ตามก็มีแนวทางเป็นไปได้ว่ากรรมการบริหารพรรคถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองสิบปีแล้วสามารถจัดตั้งพรรคใหม่ได้หรือถูกตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตหรือเป็นไปได้ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาระยะเวลาที่ถูกตัดสิทธิ์เติมลงไปเพราะในพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสไม่ได้ระบุเวลาไว้ค่ะ แต่ประเด็นที่ต้องตั้งคำถามก็คือผู้สมัครสสที่ไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยแต่ทำให้เสียสิทธิ์ทางการเมืองไปและไม่สามารถไปลงสมัครหรือว่าสังกัดพรรคใหม่ได้ทันนั้นจะมีการเยียวยาผู้สมัครอย่างไรเพราะที่ผ่านมาบางกรณีก็เป็นความผิดเฉพาะบุคคลแต่นำไปสู่การยุบพรรคง่ายเกินไปค่ะ ทางด้านนายอุดมรัตน์อมฤตอดีตคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญเปิดเผยนะคะว่าหากศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยกรณียุบพรรคไทยรักษาชาติกรรมการบริหารพรรคไทยรักษาชาติจะถูกเพิกถอนสิทธิ์รับเลือกตั้งตลอดชีวิตและไม่สามารถอุทธรณ์ได้เพราะศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยแล้วถือว่าเป็นที่สิ้นสุดและก็ผูกพันทุกองค์กรค่ะ และประเด็นที่เกิดขึ้นก็เป็นเรื่องที่กรรมการร่างรัฐธรรมนูญไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะเกิดเหตุการณ์ยุบพรรคก่อนที่จะมีการเลือกตั้งจึงเชื่อว่า กรณีนี้จะส่งผลกระทบต่อการเลือกตั้งพอสมควรเพราะผู้สมัครของพรรคนั้นจะขาดคุณสมบัติทันทีโดยหากพรรคไทยรักษาชาติถูกยุบพรรคและหากวันเลือกตั้งประชาชนลงคะแนนให้พรรคพรรคไทยรักษาชาติก็จะกลายเป็นบัตรเสียค่ะ ทางด้านนายกฤษเอื้อวงรองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งกล่าวถึงผลกระทบที่จะมีต่อการเลือกตั้งหากมีการวินิจฉัยยุบพรรคไทยรักษาชาติหลายฝ่ายก็กังวลในกรณีนี้เพราะบัตรเลือกตั้งมีการระบุผู้สมัครและพรรคลงไปแล้วซึ่งหากถูกยุบผู้สมัครและพรรคก็จะสิ้นสถานะหากมีประชาชนการเลือกบัตรนั้นก็จะกลายเป็นบัตรเสียโดยที่ไม่ต้องไปเพิกถอนผู้สมัครแต่อย่างใดค่ะ